สวัสดีครับ ที่ทำวิดีโอนี้เพื่อเก็บไว้เตือนความจำแล้วก็เป็นตัวอย่าง ในการใช้สูตร Vlookup เพื่อเปรียบเทียบข้อมูลกันนะครับ ข้อมูลอย่างเช่นลักษณะการใช้งานก็ยกตัวอย่างเป็นพวกสินค้าละกันเนาะจะมี ฝั่งซ้ายมือคือข้อมูลจริงก็คือคือคือเบสคือไฟล์สินค้าตั้งต้นของเรา ก็จะมี A B C ถึง Z ก็คือทุกอย่างทุกราคา เสร็จแล้วในฝั่งข้อมูลเปรียบเทียบก็อาจจะอยู่ใน โปรแกรมขายหรือว่า อยู่บนเว็บไซต์ออนไลน์ ที่เราจะต้องอมีการเช็คราคา ปรับปรุงราคา อะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้ ถ้าเราจะมองอ สินค้าตัวไหนที่เป็นข้อมูลจริงกับข้อมูลที่อยู่ใน บนเว็บไซต์หรือว่าโปรแกรมขายของของหลายๆท่าน ถ้าเรามานั่งไล่ดูอย่างเช่นสินค้า A สินค้า A ราคา เจ็ดสิบแปด บาท ราคา เจ็ดสิบแปด บาท ตรงไหม ถ้าถ้าไม่ตรงก็มาแก้ไข เราก็จะมอง อยากและเกิดความผิดพลาดได้ง่าย และ เสียเวลาในการทำงาน เราก็เลยต้องมาใช้สูตร Vlookup ในการ lookup ราคามาก่อน ส่วน ฝั่งซ้ายมือข้อมูลจริงที่เป็นลำดับสินค้านะครับ จะมี ยี่สิบหก รายการ ตรงนี้ก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด รายการ ถ้าเรามานั่งไล่ดูว่ามีสินค้าไหนขาดบ้าง A B C D E F G ประมาณนี้ครับ ก็จะเสียเวลาเหมือนกัน เราก็จะ Vlookup มาเลยว่าถ้าสินค้า A มองหาก่อนว่าฝั่งนี้ฝั่งขวามือมีสินค้า A ไหม ถ้ามีอ่าก็จะเอาราคา ของฝั่งขวา เอามาใส่ในช่องสูตร Vlookup ตรงนี้ ซึ่งลักษณะการทำงานของ Vlookup ก็เหมือนเมื่อกี้ครับว่า มองหาอะไร มองหา A หาจากที่ไหน หาจากตรงนี้ จะมีข้อสังเกตคือว่าสิ่ง ที่เราหา กับสิ่งที่เรากำลังหา ข้อมูลซ้ายสุดของสิ่งที่เรากำลังจะหาครับ ก็คือจะต้องเป็น เหมือนกับสิ่งสิ่งสิ่งที่เราหา อย่างเช่นตรงนี้เป็นสินค้า ช่องแรกของ ฝั่งนี้ก็จะต้องเป็นสินค้าเหมือนกัน และ index สินค้าคือนับหนึ่ง ราคาคือนับสอง สิ่งที่จะมาแสดงตรง Vlookup ก็จะเป็น index สอง ส่วนช่อง exact นี้ก็คืออจะเอาไว้เช็คว่าราคาตรงนี้กับราคาตรงนี้มันตรงกันไหม ถ้าตรงกันก็จะให้เป็นจริง ถ้าถ้าราคาผิดก็จะให้เป็นเท็จ จริงๆแค่นี้ก็จบแล้วครับ เพราะว่าเราจะแสดงออกมาเป็นจริงกับเท็จ แต่ก็จะทำให้มันดูง่ายก็คือเอ่อเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนจริงเป็นเป็นตรง เปลี่ยนเท็จเป็นไม่ตรง ซึ่งใช้ฟังก์ชัน if อยู่ตรงนี้ครับ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มกันนะครับ เราก็มาที่ช่องนี้ครับ ใส่สูตรไป Vlookup ในส่วนของ lookup value คืออะไร คือฝั่งสิ่งที่เราหาครับ เราหาอะไร เราหาสินค้า A table array table array คืออะไร คือฝั่งของสิ่งที่เรากำลังจะมองหาครับ เรามอง เรามองหาอะไร เรามองหาสินค้ากับราคา สินค้าจะต้องอยู่ซ้ายสุด เราก็เลือกคอลัมน์ K กับ B ไป ปุ๊บ อ่า คอลัมน์ K คือ index หนึ่ง คอลัมน์ B คือ index สอง ก็จะมาใส่ตรงตรงนี้ครับ คอลัมน์ index number ถ้าเราใส่เลขหนึ่ง ช่องตรง Vlookup ก็จะแสดงข้อมูลเป็น A ถ้าเราใส่เลขสอง ข้อมูลในช่อง Vlookup ก็จะแสดงเป็นราคา เจ็ดสิบแปด ออกมา ซึ่งตรงนี้เราจะหาราคาเขาออกมานะครับ เราก็ใส่เลขสอง ตรงนี้ก็ใส่ไปตามผมครับ S A L S E ปุ๊บ ทีนี้ ถ้าเราดับเบิลคลิกลงมา ก็จะเจอ error แบบนี้ครับ ก็คือว่าฝั่งขวามือเนี่ย ไม่มีอะไรเขาหารายการสินค้า K ในฝั่งขวามือไม่เจอ เขาหาราคาสินค้า Q ในฝั่งขวามือไม่เจอ เราก็จะมาแก้สูตรตรงนี้ครับ ว่าเป็นใช้สูตร if error I f อ่ะกดลูกศรลงมาแล้วกดแท็บไปเลยครับ if error เสร็จแล้วก็มาตรงท้ายสุดนะครับ ใส่ลูกน้ำทีหนึ่งใส่ double quote ทีหนึ่งใส่คำว่าไม่มีข้อมูล แล้วก็ใส่ double quote แล้วก็วงเล็บปิดครับ ทีนี้เราลองมาก๊อปสูตรใหม่ จาก error ก็จะกลายเป็นไม่มีข้อมูลเนาะ อ่ะ เสร็จละสูตร Vlookup ทีนี้สูตรเปรียบเทียบว่าราคาตรงหรือราคาไม่ตรง เราจะใช้สูตรยังไง exact นี่ครับ ก็ฟังก์ชันเหมือนเดิมหาสูตรออกมา เปรียบเทียบ text หนึ่ง text หนึ่งเราก็จะเอาราคาของข้อมูลจริงเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าตรงนี้ใช้ไม่ได้ก็ก็ผมเอาตรงตรงนี้แล้วกัน ราคาของข้อมูลจริงกับราคาของข้อมูลเปรียบเทียบที่เรา Vlookup มาแล้ว ก็กดโอเคไป ทีนี้เราดับเบิลคลิกสูตรมา ไอตรงนี้ครับเดี๋ยวผมล้างล้างล้างกฎก่อนล้างกฎล้างกฎออกหมดเลยอ่ะทีเนี้ยเราก็จะรู้ว่าอันไหนมันคือมันคือราคามันตรงกับราคาไม่ตรง ถ้าถ้าท่านดูแค่นี้รู้แล้วก็โอเคครับ แต่ว่าถ้าเราอยากให้มันลองดูง่ายขึ้นอีก เราก็ใช้ฟังก์ชัน if ถ้าเป็นจริง ก็จะแสดงผลว่าตรง ถ้าเป็นเท็จก็จะให้แสดงผลว่าไม่ตรง ตรงนี้เราจะใช้ฟังก์ชัน if นะครับ if if ที่ช่องไหน if ที่ช่อง เอฟ สี่ ถ้าข้อมูลตรงก็จะใช้เป็นคำว่าตรงกับไม่ตรงนี่ครับ แต่ก็ยังดูยากอีกเนาะ เพราะว่าไม่มีสีออกมาแสดง เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็จะใช้การจัดรูปแบบตามเงื่อนไขสร้างกฎใหม่ กฎใหม่เป็นอะไร กฎใหม่ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็จะเป็นค่าในเซลล์เท่ากับ เท่ากับอะไร เท่ากับ F A L S E รูปแบบเป็นอะไรก็จะให้เป็นสีแดงแล้วกันนะครับ อ่า สีแดง กดตกลงไป ทีนี้ก็จะมองง่ายขึ้นละ อ่า ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ก็กดใหม่ ถ้าในเซลล์เท่ากับ ไม่ไม่ตรง รูปแบบ ให้เป็นสีแดง ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าข้อมูลตรงไหนที่มัน ราคาเปลี่ยน อย่างสินค้า A ราคาข้อมูลจริง เจ็ดสิบแปด บาท ข้อมูลในโปรแกรมต่างๆ เจ็ดสิบแปด บาท อ่ะ อันนี้คือราคาตรง แล้วอ่าอย่างเช่นข้อมูล D ราคา หกสิบเจ็ด บาท แต่ข้อมูลในโปรแกรมราคา หกสิบ บาท อ่าเราก็จะต้องปรับ ใช้ ประมาณนี้ครับ ส่วนรายการ K ตรงนี้ ไม่มีสินค้าอยู่ในโปรแกรมหรือว่าอยู่ในเว็บไซต์ออนไลน์ที่เรากำลังทำอยู่ เราก็สามารถเพิ่มเพิ่มสินค้าแล้วก็ไปใส่ราคาได้ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ